ไปความ
สบายสบาย <chuckles>
นั้นแสดงว่าแม่พูดได้หมดใช่ไหมครับวันนี้
ค่ะค่ะพูดได้ค่ะ
เป็นไงบ้างสำหรับเรื่องความรักกันพี่ถามเลยสำหรับเรื่องความรักเป็นไงบ้างแอฟตอนนี้
<laughs>
ก็ happy ดีค่ะ happy ค่ะ
อ่า อ่า คือยืนยันว่าตอนนี้คุยกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะคุยกัน
เออเขามาพิชิตใจเราตอนไหนที่เรายอมเปิดใจคุยกับเขาด้วยอ่ะ
จริงๆก็คุยมาเรื่อยๆค่ะหมายถึงว่าก็เป็นตอนแรกก็เริ่มจากเพื่อนร่วมงานเนี่ยแหละค่ะแล้วมันก็เหมือนคุยมาเรื่อยๆตอนแรกมันอาจจะเริ่มจากเรื่องงานเรื่อง acting เรื่องอะไรมันซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติค่ะแล้วก็จนเวลาผ่านมาเรื่อยๆซึ่งมันก็ใช้เวลามาสักพักหนึ่ง ก็ปีกว่าค่ะมันก็เลยทำให้เราได้คุยเรื่องอื่นๆแลกเปลี่ยนมุมมองเรื่องอื่นๆมันก็เลย ก็พัฒนามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเขาซึ้งใจตอนที่เขาป่วยแล้วเราส่งของไปเยี่ยม
ไม่อยากบอกเลยว่าจริงๆก็ตอนนั้นใครป่วยก็ส่ง <laughs> เออคือเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะค่ะอันนั้นตอนนั้นส่งไม่ได้มีอะไรพิเศษค่ะ ช่วงนั้นใครป่วยก็ส่งไปเยี่ยมจริงๆค่ะทุกๆคนค่ะ
แล้วพี่แอฟรู้ว่าตรงไหนที่มันพิเศษมากขึ้นกว่าเดิม
เอ่อสก็คงเป็นช่วงประมาณช่วงงานศพอะค่ะ ที่รู้สึกจริงๆว่า เขาเป็นห่วงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่พี่แอฟตั้งใจไหมครับที่แบบว่าอยากจะให้ตัวนนกุลออกมาพูดก่อนถึงเรื่องความสัมพันธ์ แล้วพี่แอฟถึงค่อยจะแบบว่าค่อยเปิดเผยได้
ทางนนท์เองก็เป็นคนที่ คือนนท์จะออกตัวเสมอว่า
ชัดเจน
เขาเป็นคนชัดเจนแล้วก็ เขาจะบอกออกตัวว่าเขาเป็นคนที่แบบเขามีความคิดเป็นแบบ อืม
แล้วพี่แอฟตกใจในคำสัมภาษณ์เขาไหมครับเพราะว่ามันบางทีก็รู้สึกว่าชัดเจนชัดเจน
มันดูแบบทุกคนวิดวิวเลยอ่ะ
คือจริงๆก็คุยกันมาในระดับหนึ่งค่ะว่าคือ ว่าเขาจะบอกนะว่าคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการ รับรู้ค่ะแล้วก็ตกลงร่วมกันค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะชัดเจนขนาดนี้
เพราะหลายคนติดใจคำว่าจรวด ว่าถ้าพี่แอฟ say yes ปุ๊บเขาก็จะแบบว่าคืบไปอีกขั้นหนึ่งเลยตรงนี้พี่แอฟยังไงบ้างกับคำนี้
เดินหน้าเลย
ก็ เชื่อว่าใครฟังก็คงยิ้มเหมือนแอฟแหละค่ะ
ใจเต้นแล้วเนี่ย
แล้วก็แต่ว่าความรู้สึกจริงๆก็คือรู้สึกขอบคุณค่ะขอบคุณ ที่ให้เกียรติ
แอฟยังเป็นห่วงไหมเรื่องความห่างของวัยอะไรอย่างเงี้ย
แต่
ก็จะบอกว่าไม่คิดเลยก็คงไม่ได้ค่ะก็คิดค่ะแล้วก็ในประเด็นที่มีคนเป็นห่วงแอฟก็รับรู้แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงค่ะ
มันสบายใจขึ้นไหมครับพี่แอฟพอหลังจากเห็นว่าหลังจากที่นนกุลได้พูดปุ๊บว่าก็มีรูปอะไรอย่างเงี้ยต่างๆตามมาไปเจอกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็สบายใจค่ะก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณความเป็นคน ชัดเจนของเขาค่ะที่เขายืนยันว่าเขาจะขอเป็นคนพูดเองพูดก่อนค่ะแล้วก็ แล้วก็มันก็เป็นไปตามที่เราเคยคุยกันค่ะซึ่งแต่สำหรับแอฟอะในการที่เขาขอเป็นคนพูดก่อนก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรเพราะว่าปกตินนท์เขาเป็นคนชัดเจนแล้วก็
อืม
เขาเป็นสุภาพบุรุษแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
แล้วแก๊งเพื่อนว่าไงบ้างครับสำหรับแก๊งเพื่อนพวกเราหรือว่าก่อนหน้านี้เคยไปมีทานไปทานข้าวแล้วแต่แค่ไม่ได้ลงรูปอะครับ
อืมแก๊งไหนคะ
อ่ะไม่งั้นเริ่มจากพี่หนุ่มกับชมพู่ก่อนเขาว่ายังไงบ้าง
อ่ะ เอออะไรครับ
อ๋อเขาสำหรับเขาคืออะไรที่แอฟ happy เขาก็ happy ค่ะ
เออแสดงว่าสองคนนี้คือผู้กุมความลับของเรา
ก็ค่ะนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อ่ะแล้วแก๊งวันเกิดอะครับที่พี่แอฟไปเลี้ยงวันเกิดย้อนหลังมาเขา
แกงพี่ป๊อปแกงพี่แอ
แก๊งพี่แอนแก๊งพี่ป๊อป
อ๋อ
น
ค่ะค่ะก็รู้ค่ะทราบค่ะ
เขาว่ายังไงบ้างครับพี่เรา
แซวเยอะกว่าเดิมไหมคะแม่
ก็แซวเรื่อยๆแซวเรื่อยๆก็จริงๆอะเพื่อนสนิทแอฟทั้งหมดอะค่ะทุกคนก็น่ารักมากๆเลยก็คือเขาบอกเลยว่าถ้าอะไรที่แอฟ
เออ
happy เขาก็ happy ค่ะ
แม่แต่ว่าแม่ happy มากถึงขั้นแบบว่ามีคนไปโฟกัสถึงเรื่องเสื้อที่มันเป็นเสื้อคู่
เสื้อยีน
เออเขาบอกว่า
บังเอิญค่ะบังเอิญค่ะไม่
เอาบังเอิญ
ไม่ได้เสื้อคู่
บังเอิญค่ะไม่ได้เสื้อคู่ไม่ได้นัดกันค่ะไม่ได้นัดกัน
แล้วอย่างงานคราวที่แล้วมันเป็นเหมือนใส่ธีมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันเกี่ยวปะ
ไม่ได้นัดไม่เคยนัดค่ะไม่เคยนัดค่ะไม่ได้นัด
ไม่ได้นัดกันเลยด้วย
แต่ความโป๊แตกจะไปอยู่ที่พี่ดีเจเป้ ที่เราไปเม้นต์กันไปเม้นต์กันมา
อ๋อ
<chuckles>
<chuckles> คือด้วยความสนิทกันกับพี่เป้ค่ะก็ บางทีก็เล่นกันน่ะ
เออแล้ววันนี้พี่แอฟสบายใจมากแค่ไหนกับทุกอย่างที่มันรู้สึกว่าเหมือนถ้าพูดตามตรงคือปลดล็อกหมดแล้ว
มันลงตัวแล้ว
ค่ะสบายใจมากๆค่ะแล้วก็รู้สึกว่าคือจริงๆที่ผ่านมาเราก็คุยกันแล้วเราก็ทำกิจกรรมต่างๆคืออย่างที่แอฟบอกคือ ถ้าก่อนหน้านี้ใครจะเห็นจากการสัมภาษณ์คราวที่แล้วเนาะแอฟก็เคยพูดไปแล้วว่าอ้าวมีคนไปเห็นไปทานข้าวด้วยกันไปอะไรอย่างเงี้ยแอฟก็พูดตามตรงว่าก็ที่นี่แหละใช่ไหมคะ
อืมที่นี่แหละ ใช่ใช่ใช่
ค่ะแอฟก็พูดตามตรงว่าก็ไปก็คือเราแอฟทำอะไรก็บริสุทธิ์ใจอะค่ะเพราะว่าเราคุยกันเราศึกษากันมันเป็นช่วงที่แบบ เราก็ต้องเรียนรู้กันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็ปฏิเสธไม่ได้มันก็จะมีกิจกรรมพวกเนี้ยค่ะทานข้าวเล่นกีฬาเราก็ไปตีแบด ดูหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่า
ความสนิทมันเพิ่มมากขึ้นไหมแอฟนับแต่ตอนแรกที่เราเริ่มคุยกันมาถึงตอนนี้แล้ว
แน่นอนค่ะก็ต้องมากขึ้นค่ะแล้วก็มันก็เนี่ยแหละค่ะมันก็ผ่านระยะเวลาผ่านการทำกิจกรรมร่วมกันอะไรแบบเนี้ยค่ะเรื่อยๆ
แม่ ค่ะถ้าขออนุญาตถามตรงว่ามุมมองความรักของแม่ณวินาทีนี้เลยเนาะณตอนนี้เลยหลังจากมันเกิดเรื่องราวทุกอย่างเลยแม่ยังมองเหมือนเดิม
แต่
แม่ยังรู้สึกเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมค่ะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยแอฟถึงบอกว่าแอฟเข้าใจทุกๆคนเลยถ้าทุกคนจะแบบเป็นห่วงนะคะเพราะว่า คนก็เห็นไทม์ไลน์เห็นเส้นทางชีวิตแอฟมาตลอดอะนะคะและแอฟก็พูดมาตลอดว่าแอฟก็ยังรู้สึกว่าเรื่องของความรักเป็นสิ่งที่ดีมันเป็น มันเป็นกำลังใจให้เราในการที่เราแบบออกมาเจอโลกภายนอกไม่ว่าเราจะมีบทบาทหน้าที่ยังไงคือสำหรับแอฟแอฟทั้งเป็นทั้งคนทำงานแล้วก็เป็นคุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องมีหลายๆบทบาทที่เราต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันก็สำหรับแอฟอะนะมันไม่ได้ง่ายเลยแล้วมันก็ต้องใช้พลังเยอะมากๆเลยแล้วก็ถ้าเกิดความรักมันเป็นตัวที่เพิ่มพลังให้เราอันเนี้ยมันก็สำหรับแอฟมันเป็นเรื่องดีๆในชีวิตอะค่ะ
แสดง
แอฟคาด
แสดงว่านะวันนี้ก็
ว่าพี่แอฟมีการ
ก่อน
อ่ะ
แบบว่าเจอกันมากขึ้นทำกิจกรรมอะไรเหมือนเดิมปกติโดยที่ไม่หวั่นแล้วใคร
จะถามเลย
อา
จะจับตามองอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะก็รู้สึกสบายมากขึ้นค่ะคือก่อนหน้านี้เราอาจจะต้องแบบ
มี
เราก็พยายามไปที่ที่แบบไม่ได้คนเยอะนักหรืออะไรแบบนั้นน่ะค่ะแต่ตอนหลังก็คือสบายมากคือไปมาหมดแล้วค่ะจะทานข้าวจะคอนเสิร์ต
อ่า <laughs>
อ่า
อะไรคอนเสิร์ตปีใหม่ก็ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ทำอะไรที่เราอยากทำ
ไลฟ์สไตล์นี่ไปด้วยกันได้ใช่ไหมแอฟ
ค่ะตอนนี้ก็เท่าที่อยู่มาก็ได้ค่ะผ่านอยู่ค่ะถ้าชอบดูละครเวทีชอบดูอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า อ่า แอฟคาดหวังกับความรักครั้งนี้มากน้อยขนาดไหน
แฮปปี จริงๆแอฟว่าไม่ว่าจะครั้งนี้หรือครั้งไหนอะค่ะ แอฟก็เต็มที่กับมันน่ะค่ะ
ครับ
ความคาดหวังมันก็ตอบลำบากเนาะ
อ่า
ก็คือณปัจจุบันแอฟก็เต็มที่กับทุกๆเรื่องอะค่ะจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เรื่องความรัก ความคาดหวังในความรักในการงานอะไรมันก็ทุกอย่างเมื่อเราทุ่มเทเต็มที่เราก็อยากให้มันออกมาดีอะค่ะแต่สุดท้ายปลายทางมันจะ เหมือนเรื่องงานเหมือนกันค่ะสุดท้ายจะได้รับผลตอบรับยังไงมันก็ถือว่าถ้าเราทำดีที่สุดแล้วแอฟก็ยอมรับมันค่ะ
อ่ะพี่แอฟไม่ขอถามนะนนท์บอกว่าตอนนี้คือพี่แอฟยังไม่มีสถานะใช่ไหมครับ
ค่ะ
นนท์บอกว่าถ้าสถานะเป็นแฟนปุ๊บก็คือจะสั้นมากแล้วจะข้ามขั้นไปถึงแต่งงานเลยตรงนี้พี่แอฟ ยังไงกับคำโพสต์คำนี้
อัน ใช่ อันนี้แหละที่ทุกคนกรี๊ดหนักมากกรี๊ดแทนแม่หนักมาก
ตอนดูอยู่ก็กรี๊ดเหมือนกัน
ใช่เออ
กรี๊ดแล้วได้ใจไปเหมือนกันนะ
ตอนดูเราก็คิดเหรอ
เขาบอกว่าการระยะการเป็นแฟนจะสั้นมากแล้วจะไปอีกขั้นหนึ่งเลยตรงนี้เรายังไงบ้าง
ไม่คิดว่าจะพูด
ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าสำหรับแอฟและนนท์คือถ้าถึงขั้นที่เราจะเรียกว่าแฟนมันคงเป็นจุดที่แบบเรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วทุกอย่างจริงๆถึงได้มีสถานะความเป็นแฟนเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนั้นมันก็คงเป็นเรื่องง่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับแอฟก็คือ
แอฟติดไหม
ติดจรวดมันก็น่ารักดีแต่ว่า
เออ
ในความเป็นจริงสุดท้ายแล้วอะค่ะมันก็คงจะต้องใช้เวลาคือหมายถึงว่าเวลานี่ไม่ได้หมายถึงว่านานหรือสั้นหรือยาวแต่ว่ามันหมายถึง จังหวะเวลาที่มันใช่โอกาส แล้วก็ความพร้อมอะค่ะความรู้สึกของเราทั้งคู่ค่ะ
ถ้าเขาจะติดจรวดเราติดตรงนี้ไหมครับหรือไม่ติดเลย
ก็อย่างที่บอกค่ะก็คงเป็นช่วงของจังหวะเวลาแล้วก็ความพร้อมความรู้สึกที่มันใช่ของทั้งสองคนนะ
แล้วพอวันนี้ทุกอย่างมันดูแบบ happy ending แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แบบวีดวาย
ยังไม่ ending ยังไม่ ending
ยังไม่ ยังต้องยังดูก่อน
เออทุกคนดูแบบยิ้มไปกับเรามีความสุขไปกับเราเรารู้สึกยังไงบ้างกับคนที่รู้สึกว่า
ใจเย็นค่ะ
support เราแล้วเชียร์เราแบบนี้
โอ้โฮแอฟจะบอกว่าแบบขอบคุณขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณสำหรับทุกการ support ทุกกำลังใจค่ะตอนนี้เวลาไปไหนแล้วทุกคนก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะแล้วก็ คือ
ยินดี
ยินดีด้วย
แอฟก็เขินนะบางทีคนบอกว่าแบบยินดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แอฟคิดว่ามันคงมาจากการที่ คือเขาเห็นเรา happy เขาก็ happy อะ
แม่เราถามถึงข้อความที่น้องส่งมาคิดถึงที่เป็นแบบหยอดกันไปหยอดกันมาอันนี้แม่คือ ที่น้องไปฮ่องกงแล้วไม่แบบมีส่งข้อความมาอย่างเงี้ยเราตั้งใจหยอดกันไปอย่างนี้เป็นปกติไหมครับหรือว่าเราก็เล่นเล่นกันอย่างนี้อยู่แล้ว
คือถ้าไม่ได้เจอกันเพราะว่าต่างคนต่างทำงานค่ะแล้วก็เอาเป็นว่าต่างคนต่างทำงานหนักมากด้วยไม่ใช่แค่ทำงานเฉยๆบางทีก็
ต้อง
ได้เล่นกันแค่นี้แหละ
อ่ะไม่งั้นสุดท้ายถามเลยแม่แม่ชอบลูกถอดเสื้อหรือไม่ถอดเสื้อ ชอบใส่สูทหรือว่าไม่ใส่สูท
หลังไมค์ไหม
นี่เคยเป็นผู้ชายอยู่เคียงข้างแอฟมาก่อนเลยถามได้
อ๋อ
ใช่ไงผู้ชายอยู่เคียงข้างแอฟ
ยังไงนะ
ยังไงครับแม่
จริงๆยังไง สูทดำหรือไม่สูทดำ
ตายแล้วเป็นคำถามที่ไม่ได้เก็งข้อสอบมาก่อน
มงลงตรงนี้แล้วนี่แม่
มองลงแล้ว
เอาแล้วแต่ทุกคนเลยค่ะ
อ่า
ไม่ถ้าทุกคนอะชอบไม่มีเสื้อ
ใช่พวกเราจอยผิดเรือ
ไม่มีเสื้อ ก็คือโชว์ได้โชว์ได้เนาะแม่ไม่ห่วงเนาะ
แต่แม่ไม่ห่วงใช่ปะ
อุ๊ยแอฟก็ไม่กล้าก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวเขาแล้วค่ะ
แอฟขออีกนิดนึงขออนุญาตถามคือผ่านด่านปีใหม่เลยใช่ไหมฮะ
ผ่านด่านมันจะหมายความว่ายังไงดีอะคือเอาเป็นว่าปีใหม่รับรู้ค่ะค่ะเพราะว่าสำหรับแอฟนะคะคือปีใหม่แล้วก็ครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับแอฟค่ะแอฟเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทุกคนในครอบครัวรับรู้ค่ะ
ครับมีงานคู่ติดต่อมาบ้างไหมครับพี่แอฟ
เยอะมากๆเลยค่ะ
เราจะมีโอกาสได้เห็นไหมครับ
อนาคตคงมีค่ะแต่ว่าณตอนนี้คือแค่งานเดี่ยวของแต่ละคนมันก็เต็มมากๆพอดีมันอาจจะเป็นช่วงสิ้นปีด้วยแล้วก็ต่างคนต่างถ่ายละครคิวละครก็แน่นลาละครไม่ค่อยได้เลยค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
ก็ยังเยอะ ตอนนี้กำลังดูดูอยู่ใช่ไหมครับ โอเค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ